หากท่านกำลังหาร้านเติม Robux เติม gamepass หรือหาซื้อ ไอ ดี map ต่างๆ ต้องนี่เลย Bubbleshop ที่นี่มีบริการหลากหลายและหลายหลาก ไม่ว่าจะเป็น map Anime Vanguards ที่มีทั้ง ไอ ดี ไก่เพชรหรือบริการเติม gamepass ที่เติมง่ายราคาถูก หรือจะเป็น map บล็อกฟุต ที่มีไก่ตันให้เลือกมากมาย และหากเพื่อนๆไม่มีเวลาฟาร์มทางร้านก็รับฟาร์มเกมอีกด้วย และอีกทั้งในตอนนี้ทางร้านยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษ หากท่านซื้อไก่ตัน map ต่างๆ หรือไก่เพชรในตอนนี้ลดราคาพิเศษพร้อมเพชรที่มีมากกว่าที่การันตีไม่มีเกลือ เติมง่ายเติมไวสะดวกปลอดภัยต้อง Bubbleshop สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับ Rengoku นะครับซึ่งเป็นตัวละครใน ใน raid ใหม่นะครับผมเป็นตัวลับนะครับผมก็ผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวก็คือพวกของ อี วง อี โว อะไรก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไป อี โว ให้ดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างครับ นี่ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ครับในส่วนของการ อี โว นะครับผมอย่างแรกคือต้องมี Slayer Corp Cape นะครับผมก็คือได้จากการที่เราเอาแต้มใน raid นะครับไปแลกนะครับใช้หกร้อยแต้มนะครับ แล้วก็ดาวเขียวดาวเหลืองดาวชมพูดาวแดงแล้วก็ดาวลุงนะครับผมค่าอัพก็คือ หมื่นห้าพัน นะครับ ก็คือพอเรา อี โว เนี่ย เอ่อ Rengoku ก็จะบวกสามสิบสาม damage นะครับแล้วก็มีท่า ท่าใหม่นะครับประมาณสองท่านะครับ แล้วก็มีสอง passive ใหม่นะครับก็คือ อืม ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันครับเดี๋ยวผมดูแป๊บ อ่า ตอนนี้ก็จะมีเป็น flaming bleeding นะครับ แต่พอเรา อี โว เราก็จะได้เป็น นี่ครับเป็น unwavering unwavering focus นะครับก็คือเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อเมื่อโจมน่าจะเป็นเมื่อโจมตีตัวเดิมนะครับ attack done to the same enemy นะครับก็คือบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตีแรงขึ้น increase burn damage equal to หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเพิ่ม damage burn นะครับอ่า เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของเรานะครับ เอ่อ โจมตี ก็คือการโจมตีศัตรูเนี่ยจะทำให้ อ่าโดน damage เป็น dot มั้ง บวก สี่เปอร์เซ็นต์ damage อะไรสักอย่างครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่แต่ว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็มา อี โว กันเลยนะครับ นี่เชี่ยเดี๋ยวนะเขาไม่รู้ด้วยเหรอ โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามี cosmetic อะไรหรือเปล่านะครับ มีนะครับผมมี cosmetic อ้าวอยู่ไหนวะ อ่าผมขอขอถอดของทรงกัน นี่นะครับโอ้โห แปลกๆวะวะ <laughs> มันทะลุอ่ะ ช่างมันเถอะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราจะยัด ให้เวลมันตันเลยนะครับ โอเค ไปโอเค เราต้องสุ่ม trade ให้มันไหม ไม่สุ่มแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับใน Infinity นะครับ เอ่อ ด่านนี้แล้วกัน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราวางตัวตังก่อนเลยแล้วนะครับ เพื่อความรวยนะครับ โอเคครับ เอ่อ อู้ นี่ครับท่าแรกนะครับว่า stat เป็น stat อะไรเอ่ย ผมดู stat แบบ stat ตอนนี้นะครับเป็น ซี ซี ดี นะครับ ก็คือกากชิบหายนะครับ โอเคครับ ส่วน stat base นะครับโจมตีนะครับวางขั้นแรกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ตีจิตประมาณ เจ็ด วินะครับ เจ็ด วิครึ่ง ระยะประมาณ ยี่สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่านะครับ ท่ามันประมาณไหนนะครับ ตีแบบฮิตเดียวนะครับ แล้วก็ติดเผานะครับ เผาเป็นเวทนะครับ ตีเป็นลายครับ เอฟเฟกต์สวยมากเลยนะผมว่า โอเค เดี๋ยว เอ้ย วางได้กี่ตัว หนึ่ง สอง วางได้สามตัวนะครับ เหมาะกับโมนาดอยู่ โอเค เดี๋ยวผมอัพตังค์ให้ตันกัน โอเคครับ พอเวล โอเค พอเวลสองนะครับ พอเราจะเป็นเวลสามเนี่ย เราจะมีท่าใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าท่าใหม่เป็นยังไงนะครับ ตอนแรกนะครับ เป็นการตีแบบพุ่งตรงไปข้างหน้านะครับ ตีดิ ฟุบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพกันครับ อู้ ตีเป็นกลวยแทนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง ตีเป็นสองฮิตเหรอ เดี๋ยวใหม่นะครับ ดู damage นะฮะ หนึ่ง สอง สองฮิตนะครับ น่าจะสอง hit damage ประมาณ สามพัน ครับ โอเค เวลสี่ครับ ยังไม่มีอะไร เวลห้า ต่อไปเวลห้าจะมีเป็นท่า Blessing Universe นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ๋อครับ เป็นท่าในตัวอย่างครับ ถ้าเกิดว่ามีใครได้ดูตัวอย่างนะ มันเป็นหมุนๆอย่างนี้แหละ ปุ๊บ ปัง แต่วงเล็กมากเลยอ่ะ ผมว่าวงเล็กเกินอ่ะ สำหรับผมนะ เห็นไหมครับ มัน มันเล็กมากเลย เผาดอทประมาณ สามร้อย นะครับ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ยิ่งติดเผานานยิ่งแรงนะครับ โอเคครับ ถ้าต่อไปก็จะเป็น เอ่อ อ่านว่าอะไรไม่รู้ครับ spiral สักอย่าง scorching เหรอครับ spiral โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัพเลยนะครับ แล้วก็ตีเป็นลายนะครับ ยาวๆครับ ดูนะครับ นี่ครับ หลายฮิตหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ อย่างนี้ผมปรับเป็นลาร์ดก่อน มันจะได้ตีตรงข้างหน้านะ โอ้แรงอยู่นะครับเฮ้ยแรงนะเนี่ย ก็แรงอยู่ไม่ได้แย่โอเคครับเวลต่อไปนะครับ เจ็ดพัน แปดพันแล้วก็ กระบวนท่าที่เก้าเดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อ แล้วกี่ฮิตเนี่ย วงกว้างขึ้นครับ โอ้โหแต่ปาดทีก็หมดตรงอยู่นะ เผา แล้วเผารัวอยู่หรือเปล่าเผาสองร้อยห้าสิบ อืม ผมไม่รู้ว่ามันจะตีบอสแรงหรือเปล่าผมอยากเห็นนะว่ามันตีบอสแรงไหม โอเคเวลโอเคครับนี่คือเอ่อ damage ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือตันแล้วก็คือประมาณหมื่นหนึ่งตีประมาณเจ็ดวิ ระยะก็กว้างพอสมควรนะครับแต่ผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้โหดขนาดนั้นหรือเปล่า ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าถึงมีโมนัสก็น่าจะสามหมื่นเองไหมผมว่ามันเบามากเลยนะ ผมจะอัพให้มันเต็มทั้งหมดสามตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบ มันจะตุ้มๆขนาดไหน อืมเอาจริงๆตัวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็ มันก็ประมาณนี้ครับ ถามว่าเท่ไหมเท่เท่ครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้โหดขนาดนั้นหรือผม คิดไปเองวะ หรือผมแค่แบบใช้งานมันไม่ถูกประเภท รู้สึกว่าค่ามันแพงเกินไปครับแล้วก็ มัน damage มันไม่ได้เท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ย เผาไม่ได้แรงขนาดนั้น นะมันเผาแค่สองสามร้อยเองอะ ราคาอัพโคตรแพง อืม แต่อาจจะเป็นเพราะว่า stat มันอาจจะไม่ค่อยดีนั่นแหละครับ โอเคครับก็ โดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Rengoku ครับเพื่อนๆคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณครับ